ปูมัณฑนาจะเรียกเงินจากเจ้าหนี้ 20 ล้าน โอ้ฟังไม่ผิดเลยนะฮะ 20 ล้านเป็นไปได้ด้วยหรือนี่นะครับแล้วถ้าขึ้นสู่กระบวนการของศาลเนี่ยศาลจะสั่งให้หรือเปล่า นะ เรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town เป็นมหากาพย์เลยนะกับคดีนี้นะฮะ ระหว่างปูมัณฑนาที่เป็นทางลูกหนี้นะฮะ ตอนนี้จะเปลี่ยนสภาพจากลูกหนี้กลายเป็นเจ้าหนี้แล้วนะเพราะว่าจะไปเรียกเงินทางฝ่ายของเจ้าหนี้เก่านะฮะก็คือแก๊งคุณลูกหมี ทางคุณลิลลี่เหงียนนะฮะรวมถึงเจ้าหนี้รายอื่นๆนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะฮะว่าจะแจ้งความ ข้อหา น่าจะเป็นเรื่องของหมิ่นประมาทนะแล้วก็ในส่วนของค่าเสียหาย20 ล้านเนี่ยตัวเลขนี้เอามาจากไหนเป็นที่น่าตื่นตระหนกตกใจเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวไล่เรียงกันทีละประเด็นนะครับ ประการแรกเลยนะฮะ การที่ฝ่ายคุณปูมัณฑนาแจ้งความกลับข้อหาหมิ่นประมาทหรือหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยเป็นสิทธิทางกฎหมายนะครับสามารถดำเนินการแจ้งความหรือฟ้องร้องคดีได้นะครับถ้าเห็นว่าฝ่าย ตัวเองเนี่ยมีความเสียหายนะครับ ก็ ไล่เรียงมาตั้งแต่วันแรกแล้วแหละนะฮะที่ให้สัมภาษณ์มานะครับว่ามีบางช่วงบางตอนนะครับที่ฝ่ายทางคุณปูมัณฑนากล่าวอ้างนะครับว่าฝ่ายคุณลูกหมีเนี่ยมีไปออกรายการแล้วก็พูดคำว่าฝ่ายคุณปูเนี่ยนะฮะโกงเงินนะครับซึ่งคำว่าโกงเงินเนี่ยเป็นคำที่หมิ่นประมาทนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฝ่ายคุณลูกหมีก็อาจจะอ้างในส่วนของการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตนะฮะโดยที่ตัวเองเนี่ยเป็นผู้มีส่วนได้เสียในเรื่องนี้นะครับเพื่อเขาเรียกว่ายกเว้นโทษนะครับปฏิเสธความรับผิดนะคำอาจจะหมิ่นแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอาจจะไม่ผิดเสมอไปนะจ๊ะแล้วการที่ฝ่าย ทางคุณปูมัณฑนาจะเรียกเงิน20 ล้านนะไอ้20 ล้านตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ทางตำรวจนะครับที่จะมาเรียกเงินให้กับทางคุณนะครับฟังให้ดีนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่หน้าที่ตำรวจตำรวจทำได้แค่ในส่วนของคดีอาญาเท่านั้นซึ่งหลายๆเคสเนี่ยการที่ตำรวจเรียกไกล่เกลี่ยเนี่ยโอเคแหละว่าการไกล่เกลี่ยเป็นการอำนวยความสะดวกนะแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของทางตำรวจนะจ๊ะการที่ไปตกลงกันที่โรงพักมันไม่ได้มีสภาพบังคับทางแพ่งนะ ฟังให้ดีนะคุณจะไปตกลงจ่ายเงินอะไรยังไงกันเพื่อถอนแจ้งความ ถอนคำร้องทุกข์เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สองฝ่ายนะต้องเจรจาตกลงกันเอาเองนะครับไม่เกี่ยวอะไรกับตำรวจนะ แล้วไอ้ตัวเลข20ล้านเนี่ยจะสามารถบังคับได้จริงหรือไม่ผมก็บอกได้เลยครับว่าไม่จริงนะฮะนะ คุณจะไปพิสูจน์ยังไงครับว่าคุณเสียหาย20ล้านน่ะ ถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่าคุณเสียหายฝ่ายเจ้าหนี้เขาก็ต้องเสียหายด้วยสิเพราะว่า เขาก็นอกจากที่จะได้รับดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนเนี่ยผมก็เชื่อว่าการที่เขาเอาเงินมาจมอยู่กับคุณเนี่ย หลายล้านเนี่ยนะฮะ มันก็สามารถเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นให้งอกเงยได้มากกว่าดอกเบี้ยที่จะได้รับนะนะเขาสามารถเอาไปใช้ทำประโยชน์อื่นๆได้นะครับการที่คุณเสียหายคุณก็อ้างไปนะฮะแต่ผมก็มองว่าความเสียหายของทางเจ้าหนี้ก็เยอะกว่านะถ้าเจ้าหนี้ ทวงหนี้นะไม่ได้ทวงผิดวิธีผมก็ว่ามันก็ยังไม่ผิดวิธีอะไรนะการทวงผ่านสื่อหรืออะไรพวกนี้นะฮะเพราะว่า ถ้าทวงเจ้าหนี้ทวงไม่ได้ก็ไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้วนะครับแล้วก็ถ้าลูกหนี้หน้าบางนะครับก็อย่าไปเป็นหนี้ใครครับชีวิตนี้นะฮะ เพราะว่าการเป็นหนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไรนะฮะทนายเจเองก็เป็นหนี้ครับ เป็นหนี้ครับ ถ้าเจ้าหนี้ออกมาบอกว่าทนายเจเป็นหนี้เนี่ยผมไม่ไปไล่ฟ้องไม่ไล่ไปแจ้งความก็หรอกก็เป็นกูเป็นหนี้จริงอะ เป็นหนี้แล้วมันเสียหายยังไงวะ ใช่ไหมทุกคนก็เคยเป็นหนี้อะครับแล้วมันเสียหายยังไงนะ ไอ้เคสนี้มันไม่ใช่เคสเจ้าหนี้นอกระบบนะครับที่จะไปผิดพรบทวงหนี้นะครับมันเป็นเจ้าหนี้ระหว่างเพื่อนกันระหว่างคนรู้จักกันนะเพราะฉะนั้นไอ้พรบทวงหนี้เนี่ยใช้บังคับไม่ได้นะดูแค่เรื่องของหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาอย่างเดียวเลยถ้ามันไม่มีข้อความหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาก็ไม่ต้องไปดูเรื่องอื่นแล้วครับส่วนเรื่องไอ้ความเสียหาย20 ล้านถ้ามั่นใจนะ ว่าสามารถเรียกค่าเสียหายได้จริงเนี่ย ก็ไปฟ้องศาลเอาครับ วางค่าธรรมเนียมศาลประมาณ 200,000 นะเรียก20 ล้านนะ ก็แต่สุดท้ายก็เอา 200,000 นั้นไปวางทิ้งนะฮะ ผมก็มองว่าเป็นตัวเลขที่เมคขึ้นมาครับไอความเสียหายตรงส่วนนี้ต่อให้ฟ้องศาลจริงเนี่ยศาลก็ไม่สั่งให้หรอกครับเต็มที่เนี่ยก็คงจะหลักล้านต้นๆนะฮะหรือเผลอๆอาจจะไม่ถึงด้วยศาลอาจจะยกฟ้องแล้วไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยก็ได้นะแต่ว่าก็เป็น เรื่องทางคดีนะครับก็ต้องรอตามดูต่อไปนะเป็นกำลังใจให้กับทีมเจ้าหนี้นะ นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมเจ้าหนี้ฝ่ายคุณลูกหมีฝ่ายคุณลิลลี่เหงียนนะครับสู้ต่อไปครับเพื่อความถูกต้องของเจ้าหนี้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีครับสวัสดีครับ